สวัสดีครับ ต้นไม้ Channel Studio ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้จะมารีวิวนำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นตัวระบบตัดสัญญาณรบกวนรอบทิศทางนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เครื่องดนตรีนะครับ ระบบเสียงเปิดเพลงไลฟ์สดนะฮะ ถ้าเราได้เสียบสัญญาณตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ iRig นะฮะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นแจ็ค phone mono นะครับ สามารถเสียบหูฟังได้นะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเสียบเข้า mix ช่อง phone นะครับ ช่องหูฟังนะฮะ ปลายสายก็จะเป็น สามจุดห้า นะครับ ถ้าเป็นระบบ Android Samsung ทั่วไปก็สามารถเสียบผ่านช่องหูฟัง สามจุดห้า ได้เลยนะฮะ ขณะที่ผมกำลังบันทึกวิดีโอนี้ยังไม่ได้ทำการต่อเข้ากับโทรศัพท์นะฮะ ถ้าเป็น iPhone ก็จะต้องใช้สายแปลงตัวนี้นะฮะ เป็นสาย Lightning นะครับ ขณะที่ผมพูดนี้ยังไม่ได้ต่อสายตัว iRig เข้ากับโทรศัพท์เลยนะฮะ เสียงก็อาจจะมีรบกวนบ้างนิดหน่อย แต่ถ้าเราเสียบสายตัวนี้เข้ากับโทรศัพท์แล้ว เสียงรบกวนรอบข้างรอบทิศทางจะหายไปทันทีนะครับ ผมจะทำการรีวิว ให้ท่านได้เห็นได้ชมกันณบัดนี้เลยนะครับ เชิญชมพร้อมกันนะฮะ ผมขออนุญาตเสียบตัว iRig เข้าโทรศัพท์เลยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้เสียบตัวระบบตัดสัญญาณยี่ห้อ iRig เข้ากับโทรศัพท์ iPhone แล้วนะครับ นี่นะฮะ เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ เสียงซ่า เสียงหึมหำก็จะหายไปเลยใช่หรือไม่ครับ เสียงคมชัดขึ้น ชัดเจนขึ้น เหมาะมากๆสำหรับไลฟ์สด ถ่ายวิดีโอ ถ่ายงานนะครับ เล่นดนตรี ถ้าหากว่าสนใจแล้วนะครับ ขอเชิญติดต่อสอบถามได้ที่ช่องข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ เฟซบุ๊ค แล้วก็เบอร์โทรไว้ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท รวมค่าจัดส่งของเราเป็นสินค้าของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกัน โปรดระวังของปลอมและของลอกเลียนแบบที่ราคาถูกขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ